ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ เอาเรื่องไงอันซูอยากจะพิสูจน์ตนเองกับทางบาร์เซโลนาแม้จะโดนผีตามตื๊อก็ตามทีนะ โดยอันซูฟาตีตัวรุกลูกหม้อบาร์เซโลนายังอยากจะพิสูจน์ผลงานซื้อใจเทรนเนอร์ชาบีเอร์นันเดสในช่วงซีซั่นหน้าแม้ถูกแมนยูเที่ยวไล่เที่ยวคือเช้าจดเย็นก็ตามทีโดยการรายงานจากทางบุญโจติบอติโบบอกว่าอันซูนี้ไม่อยู่ในแผนการใช้งานของชาวีเอร์นันเดสจึงอนุญาตให้ย้ายออกในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีปีศาจแดงและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไล่ล่าตัวอยู่ในครั้งนี้ โดยกรณีขายออกทางบาร์เซโลนาก็อยากจะใส่เงื่อนไขซื้อกลับไปด้วยซึ่งการหารือเบื้องต้นสองค่ายนั้นบอกเลยว่าไม่ติดขัดนะอย่างไรก็ตามทางผู้เล่นวัย สิบ ปีรายนี้เชื่อได้เลยว่าตนเองนั้นดีพอที่จะยังเล่นให้กับทาง Spotify คัมนูดังนั้นแจ้งซูเปอร์เอเจนต์จอชเมนเดสถึงความตั้งใจแล้วโดยผลงานซีซั่นล่าสุดของแข้งลูกบอลลงสนามพอสมควร ห้าสิบเอ็ด เกมทำไปทั้งสิ้น สิบ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ในขณะนี้อ่าผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันครับ ผีลงสนามจริงแย่งประมูลเคียซ่านะ โดยงานที่ทางสโมสรแมนยูคือค่ายใหญ่ที่ล่าสุดนะฮะแสดงความสนใจในการจะคว้าตัวเฟเดริโกเคียซ่าปีกจากทางจูเวนตุสมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยการรายงานจากทางทุตโต้สปอร์ตบอกว่าเคียซ่านั้นไม่ได้รู้สึกถึงการเป็นแกนหลักของอาริอันสเตเดียมดังนั้นก็พร้อมรับฟังข้อเสนอที่น่าสนใจเพื่อจะวิ่งเต้นในการย้ายออกไปส่วนด้านเบียงโคเนรี่เองก็ดูไม่ขัดขวางดีกรีทีมชาติอิตาลีขอแค่มีข้อเสนอสมน้ำสมเนื้อเข้ามาส่วนพวกเขากำลังเดินเกมคู่ขนานจีบนิโคโรซานิโอโรและก็วิลฟริชยอนโตเพื่อจะมาแทนที่ในครั้งนี้นะโดยด้วยเหตุนี้เองปีศาจแดงก็พร้อมจะเจรจากับตัวแทนของแข้งวัยเบญจเพสเพื่อจะดูดสู่โอลด์แทฟฟอร์ดแทนที่อองโตนี่มอสยานกับทางจดอนซานโชสองแข้งนอกแผนงานของผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากในครั้งนี้เช่นเดียวกันนอกจากทางแมนยูแล้วชื่อของลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลและก็ไบเยิร์นมิวนิกเองก็มีเอี่ยวอยากได้สตาร์ยูเวนตุสที่ราคาเปิดระหว่างอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ล้านยูโรคือ สามสิบถึงสามสิบแปดจุดหก ล้านปอนด์ในขณะนี้ โดยเคียซ่าสัญญาถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่งกลับมาจากฤดูกาลที่บาดเจ็บหนักที่หัวเข่าโดยผลงาน สี่ ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบสาม เกมในทุกรายการในครั้งนี้นั่นเองครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ผีแจ้งเมสันเมาท์กำลังที่จะเร่งหารือกับทางสิงห์นะ โดยกันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแจ้งไปยังเมสันเมาท์ว่ากำลังหาเร่งดำเนินการดึงไปร่วมทีมและจะพยายามจะหารือเชลซีกันอีกครั้งโดยกองกลางชาวอังกฤษมีข่าวโยงกับปีศาจแดงอย่างต่อเนื่องโดยการรายงานของสื่ออังกฤษระบุว่าเมสันเมาท์เปิดทางย้ายไปยังโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ปัญหาคือเรื่องของราคาที่ยังตกลงกับทางสิงห์คำเชลซียังไม่ได้ในครั้งนี้ ล่าสุดทางฟาบริซิโอโรมาโนเผยความคืบหน้านะว่าแมนยูนั้นได้ส่งสัญญาณไปหานักเตะถึงการยืนยันในความตั้งใจที่กำลังพยายามจะหาทางคว้าตัวไปร่วมทีมให้จงได้ชัดเจนแล้วนะว่าในส่วนของสัญญานักเตะไม่ได้มีปัญหาเพราะมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้พร้อมจะย้ายไปเล่นเป็นสมาชิกใหม่ของผีแดงในช่วงซีซั่นหน้าขณะนั้นเองปัญหาส่วนสำคัญก็ยังคงหนีไม่พ้นเรื่องของค่าตัวแพงเพราะว่าทางเชลซียืนกรานอยากได้ในราคา แปดสิบ ล้านยูโรแต่ฝั่งปีศาจแดงมองว่าเป็นราคาที่แพงไปสำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นอย่างไรก็ตามแมนยูเองยังคงไม่ยอมแพ้และจะพยายามหาทางเจรจาต่อสัญญาในช่วงสัปดาห์หน้าอีกครั้งในครั้งนี้อ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะจบลงยังไงนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ ของดีราคาถูกแมนยูล็อกเป้าพิกฟอร์ดไม่สนเดคีอาอยู่หรือไป โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอในการขอซื้อตัวจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเอเวอร์ตันมาร่วมทีมจากการเปิดเผยของทอล์กสปอร์ตสื่อชื่อดังในวงการกีฬา โดยงานนี้ เด เค อา เองยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะสลัดน้ำหมึกขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัดทั้งที่สัญญาฉบับเดิมจะหมดลงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้อย่างไรก็ตามทางเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัชต้องการที่จะซื้อโกหน้าใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยไม่สนใจนะว่านายดันเลือดกระทิงเนี่ยจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ก็ตามทีสำหรับตอนนี้ทอล์กสปอร์ตรายงานข่าวว่าพิกฟอร์ดเป็นตัวเลือกอันดับแรกของแมนยูขณะที่ทัพ ทอฟฟี่สีน้ำเงินอาจจะยอมขายนักเตะได้ค่าตัวประมาณอยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาทก็เป็นได้ในขณะนี้ซึ่งนายทวารมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบเก้า ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเอเวอร์ตันโดยช่วยต้นสกัดจากการรอดตกชั้นได้อย่างหวุดหวิดในรายการนี้แต่ด้วยการที่ทีมต้องการเงินเพื่อจะไปใช้ในการเสริมทัพทำให้ชอนไดผู้จัดการทีมอาจจำใจต้องยอมปล่อยเจ้าตัวออกไปทั้งนี้พิกฟอร์ดอาจสนใจคว้าโอกาสในการย้ายไปเฝ้าเสาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะนั่นจะทำให้เขารับประกันประสบการณ์ในการเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าซึ่งเจ้าตัวนั้นไม่เคยได้สัมผัสเลยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในครั้งนี้อาแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ใจฟูเหลือเกินวารานเปิดใจหลังนำแมนยูซิลหนึ่งแชมป์จบที่สามในลีกส่งสัญญาณลุย ยู ซี แอล ในช่วงปีหน้า โดยทางราฟาเอลวารานแนวรับเลือดหอมน้ำหอมนะฮะในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นออกมาเปิดใจหลังพาทีมคว้าแชมป์หนึ่งรายการจบที่สามในลีกพร้อมส่งสัญญาณลุย UCL ในช่วงซีซั่นหน้าโดยกันที่ทางราฟาเอลวารานปราการหลังชาวฝรั่งเศสของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเปิดใจหลังพาทีมคว้าแชมป์หนึ่งรายการอย่างคาราบาวคัพจนจบอันดับที่สามในพรีเมียร์ลีกพร้อมส่งสัญญาณลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าล่าสุดทางราฟาเอลวารานออกมากล่าวว่านี่คือฤดูกาลที่ยาวนานมากๆเลยนะครับผมจำได้ว่าเรานั้นได้พักครั้งสุดท้ายก็เดือนมิถุนายนปีก่อนผมว่านี่คือช่วงเวลาที่เราต้องหยุดเพื่อจะพักร่างกายให้เต็มที่และกลับมาแข็งแกร่งเกินกว่าเดิมได้มันคือสิ่งที่ดีเป็นอย่างมากนะรวมไปถึงผมด้วยที่ต้องการรีแลกซ์และก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับว่าเรานั้นกำลังกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมเพราะเรามีความท้าทายที่ยิ่งใหญ่รออยู่ในฤดูกาลหน้าผมตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยนะและพร้อมที่จะสู้กับมันในครั้งนี้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนการได้ไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะมันคือเรื่องสำคัญเป็นอย่างมากผมมีเอ่อผมมีมันก็คือมาตรฐานของสโมสรแห่งนี้โอเคแล้วว่าการแข่งขันในลีกค่อนข้างจะสูงแต่การได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปเนี่ยมันก็สำคัญเช่นเดียวกันและเราเองก็สามารถกลับไปสู่จุดๆนี้ได้นั่นว่าผมแฮปปี้แล้วก็ตื่นเต้นกับมันเป็นอย่างมากในครั้งนี้นะอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ เอาได้ยังไงผีขาสั่นโดนปาดแย่งตัวมินแจนะ โดยการคว้าตัวคิมมินแจของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นดูแล้วก็อาจจะมีอุปสรรคเพราะว่าหลายสโมสรกำลังรอจังหวะปาดหน้าเค้กแย่งไปครองในครั้งนี้ โดยแม้ว่ามีการรายงานออกมาต่อเนื่องได้ว่าปีศาจแดงเป็นตัวเต็งที่จะได้กองหลังทีมชาติอังกฤษเกาหลีใต้ไปร่วมทีมเพราะว่านักเตะแสดงท่าทีอยากจะย้ายไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดนั้นอาจจะไม่แน่นอนนะซึ่งทางฟุชแมคคาโต้สื่อของฝรั่งเศสรายงานข่าวนะว่าเชลซีนิวคาสเซิลและก็ทางปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังจับตาสถานการณ์ของมินแจอย่างใกล้ชิดและทราบดีถึงเงื่อนไขในค่าฉีกสัญญาที่กำลังจะมีผลในช่วงต้นเดือนหน้าโดยสามทีมข้างต้นไม่ได้มีปัญหาในการทุ่มเม็ดเงินเพื่อจะฉีกสัญญากองหลังไว้หกปีรายนี้แม้ตอนนี้นักเตะมีใจให้กับทางปีศาจแดงมากกว่าแต่ทางสถานการณ์ต่างๆของทีมดังอังกฤษกลับไม่เข้าทางซะอย่างนั้นโดยหนึ่งในปัจจัยที่ว่ากันว่าคืออนาคตของสโมสรในเรื่องของเจ้าของใหม่ที่ยังไม่มีความชัดเจนนอกจากนั้นในส่วนของแนวรับปัจจุบันยังไม่ได้รับการแก้ไขโดยเฉพาะอนาคตของแฮร์รี่แม็กไกวร์ทำให้สามทีมข้างต้นพร้อมมองหาโอกาสในการปาดหน้าแมนยูหากว่าสถานการณ์ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นยังไม่มีความชัดเจนมากกว่าเดิมในตอนนี้สักเท่าไหร่นักนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นนะฮะว่าแมนยูของเรานั้นจะไปในทิศทางใดต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ระดับนายซื้อเท่านั้นแมนยูปัดปล่อยให้นิวคาสเซิลยืมตัวแม็กไกวร์แต่จะให้อีกทีมยืมแทนนะ โดยงานนี้ทางซันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปฏิเสธที่จะปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ประกันหลังกัปตันทีมให้กับทางนิวคาสเซิลทีมดังร่วมศึกฟุตบอลร่วมลีกยืมตัวในช่วงซีซั่นหน้าโดยมีการรายงานข่าวว่าปีศาจแดงปฏิเสธที่จะปล่อยแข้งรายนี้ในสัญญายืมตัวให้กับทางทัพสาริกาดงแต่พร้อมจะปล่อยยืมให้กับทางแอสตันวิลล่าทีมร่วมลีกอื่นนะฮะซึ่งก็ยังไม่มีเหตุผลที่แน่ชัดนะว่าเป็นเพราะเหตุใดถึงได้เป็นไปตามนี้แต่มีการรายงานข่าวว่าสาริกาดงคงไม่มีความคิดที่จะซื้อขาดประกันหลังสำรองแมนยูอย่างแน่นอนอยู่แล้ว สำหรับทางผลงานของแม็กไกวร์ซีซั่นนี้ลงเล่นไปทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด นัด ทุกรายการรวมทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นาที ซึ่งน้อยกว่าทางลิซันโดมาร์ติเนสและก็ราฟาเอลวารานที่ลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบห้า นัด สามพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นาที และก็ สามสิบสี่ นัด สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม นาทีในขณะนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ